23 นาทีแล้ว ใส่หูฟังเข้าไปก่อน โอ้ย ผู้ใดมาสวยอีก โอ้ย หูฟังก็เป็นยุ่งอยู่ คือจั่งเจ๊กขายลวดนี่บาดเนี่ย เคยเห็นเจ๊กขายลวดบ่สู เพิ่นซื้อมาม้วนหนึ่งก็ตัดขาย ตัดขาย บาดก็ยุ่งอยู่ ยุ่งคือจั่งเจ๊กขายลวด สูบ่จักเจ๊กขายลวดเนาะ ร้านเจ๊กบ่มีติซุมื้อนี้ มีแต่เซเว่น มีแต่นี่ แต่กี้มีแต่ร้านเจ๊กมากับร้านเจ๊กนั่นเจ๊กนี่ เอาไข่ขี้เกียมไปแลกเอา เอาขวดไปแลกเอาไข่ขี้เกียมแล้วกับอันบักงิ้วไปแลกเอาไข่ขี้เกียมแล้ว <laughs> โอ้ โอ้ สูกินเป็นบ่ขนมไข่ขี้เกียมนั่นน่ะ ถามคุณนางมึงติ ผู้เรากินเป็น <laughs> แปด ผู้หมวยเพิ่นติ โอ้ ปรับไปปรับมานี่กล้องก็ได้ กกเปื่อยว่าแม่นมันสิตาย มันก็แตกใบออกใหม่ โอ้ย งามเลย ได้สีเหลืองอ้อยๆ สีส้มมาประดับนี่ สีธรรมชาติ บ่ได้ทา บ่ได้เติมแต่ง ว่าแม่นมันสิตาย ฤดูไม้ผลัดใบออกมา ผู้ใดเคยไปเรียนเมืองนอกก็สิไปเห็นมันมหาลัยโอไฮโอ โอไฮโอ มันงามยามมันเปลี่ยนอันน่ะ ผลัดใบมหาวิทยาลัยอยู่โอไฮโอ เป็นมหาวิทยาลัยที่สวยที่สุดในโลกบ่จัก ใผอยากไปเรียนเมืองนอกก็ฝึกภาษาไว้ ฝึกความรู้ ฝึกทักษะไว้หลายๆ อย่าง บ่แม่นสิมาเลาะสูบม้าอยู่นำบ้าน อยากได้ดี อยากได้นั่นได้นี่ พอบ่ได้ก็ไปเรียกร้อง ไปประท้วงเอานำเขา มหาลัย มหาวิทยาลัย สวยงาม โรงเรียน sisaengthamschool นี่ก็สิเป็นคือกันนี่ละ แต่งเติมแนวนั้นแนวนี้ เฮ็ดประดับประดา เฮ็ดจัดระเบียบ จัดความสวยงามให้มันดูดีสะอาดนี่ละ อันดับแรกก็ได้ สะอาดเรียบร้อย เพื่อสิให้มันบรรยากาศเป็นตามาโรงเรียน ไปโรงเรียนคือไปห้างนี่ มีแนวนั้นแนวนี้ มีหลายอย่างให้น่าสนใจ ให้อยากมาโรงเรียน บ่แม่นไป โอ้ย ขี้คร้านไปเด้ ตื่นเช้ามาบ่อยากลุกเด้เนาะ คันว่าไปโรงเรียน เฮ็ดให้มันจัดบรรยากาศในการเรียนรู้ นอกจากสิจัดบรรยากาศแล้ว ทางกายภาพก็จัดบรรยากาศของคนตั๊ว คนมันอยู่ร่วมกันมันก็ต้องมีธรรมนูญ มีหลักปกครอง มีนั่นมีนี่ กฎระเบียบ มาสายมานั่นมานี่ จัดให้จักหน่อยแหน่เด้อ ซุมใดมาสายมื้อนี่ ไปแส่น้ำดากจักหน่อยแหน่ มาหลาย สายหลาย ซุมผู้ชายก็ได้ บักขี้ฮาดมาไป บักขี้ฮาดมาไป บ่ทันได้มาอยู่ บักขี้ฮาดเนี่ย ลูกอีกบบ่ หรือผู้ใด อีหยังนะ บักลิโมบ่ มาไป บักมา อีกบยุงทองบ่ทันได้มาอยู่ หลานแม่ใหญ่โอน หลานแม่ใหญ่โม เอามาตั้งเป็นชื่อหลาน มันจั่งซี้แหละ บ่ ที่หย่อนยานเนี่ย ที่บ่ปากบ่เว้าเนี่ยก็พากันมาสวยมานั่นมานี่ ก็ต้องมีการกระตุ้นกันเล็กๆ น้อยๆ กระตุ้นกันด้วยความฮักความเมตตา ถือซะว่าถืกหนามกุหลาบตำ เพิ่นว่า เขาเดกุหลาบให้มันไปถืกหนามมัน เจ็บเล็กๆ น้อยๆ แต่ว่าก็ด้วยความปรารถนาดี ว่าซั่น นี่ก็เป็นอันนี้ละ ที่เอิ้นว่าเป็นอธิปไตย อธิปไตย ธิปไตย ประชาธิปไตยก็บ่แม่น อยากให้มันเป็นธรรมาธิปไตย แนวใดมันควรสิถืก ควรสิตามทำนองคองธรรม ก็อยากให้มันถืกไปตาม เอาธรรมะ ธรรมะเป็นใหญ่ ธรรมะ ธรรมะอธิปไตย ธรรมะเป็นใหญ่ ธรรมะ อิหยังล่ะ คล้ายๆ ประชาธิปไตยแหม เอาเสียงของประชาชนเป็นใหญ่ แต่ว่าเนี่ย เอาธรรมะเป็นใหญ่ตั๊ว หน้าที่เด็กน้อยมีจักหน้าที่ มีศีล มีสมาธิเป็นจั่งใด มีทาน มีศีล มีสมาธิ ก็คือศีลนี่ล่ะ รับกฎระเบียบนี่ล่ะ เข้าหลักของศีล ศีลสังวรก็คือสำรวมระวังอยู่ในกฎระเบียบ อยู่ในการปฏิบัติประพฤติปฏิบัติตนในการอยู่ร่วมกันของสังคม การอยู่ร่วมกันของโรงเรียน หลายคนหลายขึ้นหลายอย่างก็ว่าไปอีกตั๊ว เรื่องนั้นต่อไปอีกก็คือเรื่องของใจ จิตใจ ใจความมุ่งมั่น ความขยันหมั่นเพียรนี่ก็เป็นธรรมคือกัน คันบ่ขี้คร้าน ใจขี้คร้าน กลางบ้านก็ว่าดงเด้ ใจประสงค์สร้างกลางดงก็ว่าท่ง พอแต่ใจขี้คร้านกลางบ้านก็ว่าดง อยู่เป็นแปน อยู่สะดวกสบายก็ว่ามันอยู่ในดงในป่าหั่นตั๊ว โดยความขี้เกียจขี้คร้าน การดูแลรักษา การสิไปสิมาจั่งซี้ นอนอยู่เลาะอันโรงเรียนนี่ก็มาสวยเด้อ ครูนั่น ห่าลางคนก็ได้ บ้านพักครูก็ได้ อยู่ใกล้ๆ นี่ก็มาสวยก็มี นี่อยู่กลางบ้าน กลางบ้านก็ว่าดงเนี่ย งั้นใจขี้คร้านกลางบ้านก็ว่าดง เบิ่งอันสิ้นเดือนเพิ่นพากันถืกหักมาสวยจักว่าสิบ่ แต่ละคนก็ได้ เบิ่งเอา โอ้ สมพอขามันเอียง นี่ก็เป็น เรื่องราวของธรรมาธิปไตย เรื่องของการปฏิบัติตน มันอยู่ในนี่เบิด อันน่ะบ่ได้ไปอยู่ไสดอก เรื่องของการปฏิบัติตน ปฏิบัติตัว ปฏิบัติตน ปฏิบัติต่อ ผู้อื่นคือกันปฏิบัติต่อเจ้าของ ปฏิบัติต่อเจ้าของจั่งใด ปฏิบัติต่อผู้อื่นจั่งซั้นตั๊ว เฮ็ดดีนำเจ้าของจั่งใดก็เฮ็ดดีนำผู้อื่นจั่งซั้น บ่แม่นว่าเฮ็ดดีแต่นำเจ้าของ นำผู้อื่นเฮ็ดบ่ดีจั่งซี้ก็บ่แม่นท่าเว้า การเว้า การ คิดคือกันนั่นล่ะ คิดดีต่อผู้อื่น การเว้าก็เว้าแต่นำ ผู้อื่นเป็นจั่งใด การกระทำคือกันนั่นล่ะ เฮ็ดให้มันเสมอต้นเสมอปลาย เฮ็ดดีกับเจ้าของ ผู้อื่นก็เฮ็ดดีนำ เว้าดีกับเจ้าของก็เว้าดีนำผู้อื่นนำ คิดดีกับเจ้าของก็คิดดีนำผู้อื่นนำ จั่งซี้แหล้ว ก็บวกบวกกันขึ้นไปก็กลายเป็นความเมตตาสงสาร ความน่าอยู่ ธรรมะคุ้มครองโลก ธรรมะโลกบาล โลกบาลธรรมอิหยังก็ว่าไป ธรรมะ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขานี่ล่ะ อิหยังล่ะ ธรรมของพรหม ธรรมของผู้ใหญ่ตั๊ว เฮาคิดไปได้แบบนี้ เฮาเป็นไปผู้ประพฤติโตปฏิบัติได้แบบนี้ เฮาก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้น เป็นผู้ มีความเจริญขึ้น รู้จักมีวุฒิภาวะเกิดขึ้น จากการเรียนการศึกษานี่ล่ะ มาอยู่น้อยๆ อยู่ดอก น้อยแต่คนน่ะดอก แต่ว่ามันหังอัน ความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่ บ่แม่นใหญ่แต่คน แต่ว่าเฒ่าแต่คน แต่ว่าความคิดคือเด็กน้อยก็บ่มีเด้ ชายหนุ่มในร่างชรา เพิ่นว่าซั่นเด้ เพิ่นไปตั้งชื่ออันเฟซบุ๊กก็ได้ โอ้ย ห่ามึงเอ้ย ชายหนุ่มในร่างชรา เฒ่าแต่โต แต่ว่าความคิดนั่นส่ำเด็กน้อย ตัวแนวนั้น อันนี้ก็ต้องเบิ่งเอา เบิ่งแนวมันสิเหมาะสมกับเจ้าของนี่ล่ะ เบิ่งเอาหยังมาพิจารณา เอาศีลธรรม เอานั่นมาคิดมาอ่านมาคิดมาพิจารณา ให้มันเกิดขึ้น ให้มันดีขึ้น แนวใดสิดีขึ้น แนว เจริญขึ้นก็แม่นไปเบิดนั่นล่ะ เฮ็ดแนวนั้นก็ดี เฮ็ดแนวนี้ก็ดี ตื่มกันเข้าไป ทางกายภาพของโรงเรียนก็ดี ทางกายตัวตนของนักเรียน เสื้อผ้าหน้าแพรเครื่องแต่งกายสะอาดสะอ้าน ผมเผ้าตัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อย มันก็งามขึ้น ผู้ใดบ่ตัดก็เอา แนวตัดขนมาสุยๆ ออก สุยทั้งหน้ามันจั่งตัดง่าย ไปสุยทั้งข้างทั้งหลังมันบ่ค่อยอยากตัด แถออกคือจั่งอันนั้นน่ะ ซื่อหน้าผากมันตั้งซื่อหูดังขึ้นไป ไถขึ้นไปมันก็ตัดออก ก็แล้วไป บ่ได้เว้าดู ผู้ใดบ่อยากตัด ป้องใดเขาให้ผมยาวก็ไปเข้าโรงเรียนนั่นก็บ่ยากคือกัน อันนี้ก็บ่ได้ยากบ่ได้หยัง คอยเบิ่งคอยเอาไป อันผู้ใดสะดวกจั่งใดก็เอาจั่งซั้น แนวใดสิให้มีแต่แนวคิดว่ามันดีนั่นล่ะ บ่มีแนวขี้ร้ายดอก ตัดผมออกก็บ่ได้ว่ามันขี้ร้าย ตั้งแต่พระเพิ่นก็ตัดอยู่ซุปีซุมื้อ 15 มื้อก็ตัดเทื่อหนึ่ง 30 มื้อก็ตัดเทื่อหนึ่ง แถหัวโล้นบ่คอกไม่แขกก็บ่มีผู้ใดว่าขี้ร้าย มันบ่ได้ขี้ร้ายอยู่นำอัน ทรงผมนำมันผมสั้นผมยาวเด้ มันขี้ร้ายอยู่นำโตการกระทำของคนพุ้น นั่นนี่ เบิ่งเอา เอามาคิดมาพิจารณาเอา คนสิดีมันบ่ได้ดีอยู่นำผมยาว ผู้ใดผมยาวๆ ผู้นั้นเป็นคนดีก็บ่แม่น ผู้ใดผมยาวๆ ผู้นั้นเป็นคนชั่วก็บ่แม่น จั่งนี้มันก็เอามาพิจารณามาเบิ่งเอา พวกผมยาวลากดินอยู่ มันสิบ่เป็นคนดีปะโทติซั่นตั๊ว หมาขนยาวๆ นี่มันสิบ่เป็นหมาดีปะโทติครับ มันดีนำมันแนวจั่งซั้นน่ะ นี่แหละเอามาคิด เอาธรรมะมาเทียบมาเคียงเบิ่ง ให้ธรรมะเป็นใหญ่ บ่แม่นเอาความถูกใจเจ้าของเป็นใหญ่ เจ้าของถูกใจอย่างนี้ หวีผมปัดผมเป๋ผมคือแจ๋ปากใส่เจ้าของจบๆ มัน โอ้ย มันสิคือคักแท้เนาะ มันน่ะ ยามเป็นขี้กระเทอะทากมาถูลูบขึ้นไปคือเจลนี่แหม หวีผมเปื่อยไปทั้งนั้นทั้งนี้ ขี้กระเทอะเหนียวๆ ลูบไปมันก็เป็นคือเจลนี่แหละ ช่วงบ่มีเงินก็เฮ็ดไปนะ ว่ามันคักนี่ มันสกปรกได้สิตายก็ว่าบ่ว่าเจ้าของ อันนี้ก็เบิ่งเอาพิจารณาเอา มื้อนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลา ยังขอยุติไปเพียงแค่นี้ ขอความสุขความเจริญ มีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกถ้วนหน้ากันเถิด